ทำเลสิ่งสำคัญเมื่อต้องซื้อคอนโด วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการเลือกซื้อคอนโดนะคะ นั่นก็คือทำเลนั่นเอง แล้วทำเลมันส่งผลต่อมูลค่าของคอนโดอย่างไร ทำเลเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในเรื่องของมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจณตอนนั้น demand ของผู้ซื้อในย่านนั้นณเวลานั้น การเติบโตของประชากร หรือว่าปัจจัยสภาพแวดล้อมรวมถึงการพัฒนาของผังเมืองในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก หรือว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าร้านอาหารสวนสาธารณะผ่านถนนสายหลักสายรอง ระบบขนส่งมวลชนต่างๆ ที่มีมูลค่าสูง ถ้าอสังหาริมทรัพย์ของเราอยู่ใกล้สิ่งเหล่านี้ก็จะมีมูลค่าสูง ถ้าอยู่ไกลก็จะราคาต่ำกว่านะคะ จะต้องคำนึงว่าเราต้องการคอนโดแบบไหน ซึ่งเราก็ควรจะซื้อที่อยู่ใกล้เหล่านั้น เพื่อให้มีมูลค่าสูงขึ้นถูกไหมคะ ดังนั้นมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงเพื่อที่จะได้เลือกทำเลที่เหมาะสมในการซื้อคอนโดมาดูกันเลย ทำเลที่เป็นที่ต้องการมีมูลค่าเพิ่มในอนาคต สถานที่ตั้งของทำเลเนี่ยส่งผลให้คอนโดมีมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้ ก็อย่างเช่นทำเลที่เขาเรียกว่าทำเลทองที่นักลงทุนหรือว่าผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยมองหา หรือที่เขาเรียกกันว่าทำเลแบบ CBD Central Business District นะคะทำเลใจกลางเมืองเนาะก็คือจะมีการคมนาคมที่สะดวกง่ายต่อการเดินทางมากกว่านะคะ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะ มีศักยภาพในการทำกำไรในการขายต่อหรือว่าปล่อยเช่าได้สูงนะคะ อีกทั้งทำเลที่ง่ายต่อการคมนาคมหรือระบบการขนส่งของกรุงเทพของเมืองไทยเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะดวกสบายต่อการเดินทาง เอื้อเฟื้อทั้งมีรถและไม่มีรถติดรถไฟฟ้าขึ้นทางด่วนสะดวกนะคะ ถนนสายหลักถนนสายรองคมนาคมต่างๆ ขึ้นรถตู้สะดวก ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่จะต้องคำนึงถึงเสมอในการซื้อคอนโดนะคะ สภาพแวดล้อมใกล้เคียงก็สำคัญ เพราะอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องพบเจอประจำและก็ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะซื้อเพื่ออยู่เอง ซื้อเพื่อเก็งกำไร หรือว่าซื้อเพื่อปล่อยเช่า คนที่จะมาอยู่ในสภาพแวดล้อมของคอนโดของเราเนี่ยสำคัญเพราะเขาจะต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมเหล่านั้น พื้นที่แหล่งชุมชนเนี่ยมันมีผลต่อความรู้สึกของผู้อยู่อาศัยนะคะ จะเติบโตมาแบบไหน จะต้องเลือกในทำเลที่ประชากรไม่อึดอัดไม่หนาแน่นจนเกินไป แล้วก็ทัศนียภาพเนี่ยสบายตาสวยงาม อันนี้สำคัญ แล้วก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลที่ตอบโจทย์ต่อไลฟ์สไตล์ณเวลานั้นสำหรับกลุ่มเป้าหมายเราต้องมีเป้าหมายในการซื้อเนาะเพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะอันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือในชีวิตจริงอะเนาะเราก็ต้องไม่คำนึงแค่ว่าไลฟ์สไตล์อย่างเดียวแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมันปลอดภัยไหมนะคะ จะอยู่แค่คนเดียวหรือว่าอยู่กับครอบครัว มีเด็กเล็กไหมนะคะ ใช้ชีวิตยังไงให้ไร้กังวลไม่เปลี่ยวนะคะ อยู่คนเดียวก็ปลอดภัยนะคะ เป็นแหล่งชุมชนหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงเป็นหูเป็นตาให้ไหม ต้องเป็นย่านที่ไม่ค่อยมีอาชญากรรม หรือว่าไม่มีเหตุร้ายบ่อยๆ หรือว่าทางผ่านนั้นเป็นยังไงนะคะ ก็ระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องคำนึงเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของทำเล ซึ่งสำคัญ โดยรวมมันเนี่ยทำเลแบบเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการตัดสินเลยว่าจะซื้อคอนโดอย่างไร แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่หลังจากซื้อไปแล้วเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าให้กับสินทรัพย์นี้ของคุณด้วย เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับตัวเจ้าของสินทรัพย์ และผู้ที่จะเป็นเจ้าของถัดไป หรือผู้เช่านั่นเองสำคัญมากๆเลย ดังนั้นชาวมนุษย์เงินเดือนคนไหนนะคะ ที่อยากจะซื้อคอนโด แต่ยังเลือกทำเลที่เหมาะกับคุณไม่ได้ ให้อสังหาต้องดูให้ดีมาช่วยให้คำปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อการลงทุนหรือว่าเพื่ออยู่เอง สามารถทัก inbox หรือว่าทักไลน์มาปรึกษาเราได้ฟรีเลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลอย่างเต็มความสามารถเลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ